ใส่ไว้ในตะกร้าเดียวกันก็ได้มั้ง เฮ้ยใส่ไว้อันเดียวกันหมดเลยดิ
อุ้ยเดี๋ยวสุกไม่ทัน เนี่ยเราก็เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เราไม่ได้ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยใส่ไว้รวมกันเลย
ตรงนั้นเลย
เออ มันอยู่ในน้ำที่เดียวกันอ่ะอุ้ยร้อน สี่ตะกร้ารวมกันเลย วันนี้หมายง่ายๆจำง่ายๆแล้วแต่ไป
อย่างนี้แหละสองเก้าเราอยู่นี่อยู่แล้ว ใครจะมาเปลี่ยนของเรา
น้ำพุร้อนสันกำแพงจะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพราะว่า
เรียบเลย
น้ำพุร้อนสันกำแพงแห่งนี้ มีการให้บริการกับนักท่องเที่ยวในด้านการดูแลสุขภาพอย่างเช่นการนวดแผนไทยการนวดฝ่าเท้า
เอาไหมเอาหน่อยไหม
การ แช่น้ำร้อน
อยู่ใกล้ๆกันเสียวอีก
เรามาดูดิว่ากี่นาทีถึงจะได้กิน
มาเลยนะสามอันนะ
ต้น ที่ประมาณกี่นาทีถึงจะได้
สิบห้านาที
สิบห้านาที สิบห้านาทีคือยางมะตูมใช่ป่ะ
พ่อซื้อไอติมก่อน
บุ๊ก ผิด
ใช่ครับ